สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านมาเข้าสู่ช่วงของโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้ทีมงานสวทอุบลราชธานีจะพาทุกท่านมารู้จักนะครับในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาโมเดลกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ คุณวราวุฒิวงศ์มั่นนะครับ เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่เข้าร่วมขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาโมเดลที่อุบลราชธานีนะครับ อยากให้คุณวราวุฒิได้เล่าให้กับ ผู้ติดตามรายการของเราอยู่ในขณะนี้ได้ทราบว่าความเป็นมาในการเข้าร่วมโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ครับ
ในพื้นที่ของเราครับ
ครับผมก็เริ่มต้นเนี่ยผมก็เป็นลูกเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ โครงการโคกหนองนาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นโครงการ ที่มีมานานแล้วแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่าผมนี่ชอบอยู่แล้วชอบในการทำนา
ครับ
ก็เลยทำมาเรื่อยๆโดยที่ยังไม่รู้หรอกว่า อนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าทำด้วยความชอบแล้วก็พื้นฐานพื้นฐานที่เรา เป็นเกษตรกรเป็นลูกชาวนา
ครับ
นะครับสำหรับโครงการในตัวนี้เนี่ยก็พื้นที่แห่งนี้เนี่ยผมทำมาแล้วประมาณ แปดเก้า ปี
อืม
นะครับโดยการปลูกต้นไม้ยืนต้นทีละต้นสองต้นแล้วแต่แล้วแต่ ช่วงว่างส่วนมากจะเป็นเกษตรกรวันหยุดมากกว่าครับ
ครับ ครับอันนี้คือพื้นที่ของเราทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ครับผม ทั้งหมดนี่ พื้นที่รวมกันประมาณยี่สิบแปดไร่ครับ
ยี่สิบแปดไร่แต่ที่แบ่งมาเข้าร่วมโครงการโคกหนองนานี้มีเท่าไหร่ครับ
ครับ เข้าสิบห้าไร่ครับตามโครงการของพัฒนาชุมชนครับสิบห้าไร่
อืม
ก็ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับมีทั้งป่ามีทั้งทุ่งนามีทั้งหนองน้ำนะครับ
ครับ
แล้วหนองน้ำส่วนหนึ่งผมก็ขุดขึ้นมา ขุดปีละสระสองสระตามงบประมาณที่ที่มี
ครับ
นะครับแล้ววันหนึ่งพัฒนาชุมชนเนี่ย มานำเสนอโครงการว่ามีโครงการที่จะ พัฒนาพื้นที่เป็นพื้นที่ต้นแบบเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้
อืม
ให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ได้มาศึกษานะครับก็เลยเข้าร่วมโครงการครับผม
ครับ คือเรามีพื้นที่ดินของเราอยู่แล้วแล้วเราก็ขุดสระมีการปลูกพืชผักมีการปลูกป่าไม้อะไรไว้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
วันดีคืนดีทางด้านพัฒนาชุมชนมาเจอยังไงครับ
ก็ จากการประชุม สัญจรนะครับร่วมกับอบต.พอดี ไปประชุมสัญจรด้วยแล้วก็พัฒนาชุมชนเขาก็ไปคุยกับนายกว่ามีโครงการนี้
ครับ
พอดีท่านนายกหัวเรือ นายกยิ่งนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าเพราะว่าท่านเคยมาพื้นที่ตรงนี้
อ๋อเคยมาเห็นเคยมาเห็นก่อนแล้ว
มาทานข้าวมาเห็น ท่านก็แนะนำบอกว่า
ครับ
เอาพื้นที่ตรงนี้ น่าสนใจเพราะว่าทำอยู่แล้วน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยเข้าร่วมโครงการเพื่อว่าจะต่อยอดซึ่ง
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราทำมา ปลูกต้นไม้มาทุกปี ขุดสระเพิ่มทุกปี ตอนนี้มีสระอยู่ประมาณ ห้าหก ลูก
ครับ
ซึ่งในโครงการนี้เขาจะให้สระมาอยู่ประมาณ เจ็ด ลูก
อืม
นะครับ ซึ่งเขาออกแบบเป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
วิศวกรรับรอง ก็ผมก็ไปคุยกับทางเจ้าของโครงการ สามารถที่จะเอาสระมาลงได้ประมาณสี่ลูกนะครับ
ครับ มาเพิ่มเติม
มาเพิ่มเติม
จากจากเดิมที่เรามีอยู่แล้ว ห้า ลูก
ครับผม
อันนี้คือเรา เอ่อ ขุดเอง โดยไม่ได้ดูแบบของทางด้านโครงการโคกหนองนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ห้า ลูกก่อนหน้านี้
อ่าห้าลูกห้าห้าลูกแรกนี่ก็คือขุดตามใจ
ครับ อืม
ขุดตามที่ชอบ
ครับ ตามที่เราออกแบบเอง
คือชอบแบบไหนอ่าตามเห็นมาก็อาจจะมีรูปโค้งบ้าง
อ่า ครับ
อย่างสระลูกนี้ก็ขุดอ่าสองรอบ สามรอบด้วย ขุดลูกโน้นก่อนแล้วมาขุดลูกนี้ต่อแล้วปีต่อมาก็มาขุดอย่างนี้ตามงบประมาณ
ครับ อืมค่อยๆทำ โดยใช้งบส่วนตัวของเราเองก่อน
ใช่ ใช้งบส่วนตัว
แล้วพวก เอ่อ พืชผักนะครับ ต้นไม้ป่าไม้ที่ปลูกมีอะไรบ้างครับ ที่เรามีอยู่ในตอนนี้บ้าง
อ่าตอนนี้ที่ผมปลูกแรกๆนี่ก็คือปลูกต้นไม้ที่ดูแลง่าย ก็คือปลูกไม้ยืนต้น ปกติตามโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาต้องการให้ปลูกไม้ห้าระดับนะครับ ก็ระดับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินหัว
อืม ครับ
แต่ที่ผมทำมาแล้วคือปลูกไม้ระดับสูงก่อน
ครับ
ก็พวกพยุง
อืม
พยุงอยู่นี่ประมาณห้าร้อยกว่า ต้นสักทองตะเคียนทอง
ครับ
ไม้ป่าทุกชนิด
ครับ
เท่าที่นึกได้
ครับ
นะครับ ซึ่งเริ่มปลูกมาตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ
โอ้ ครับ
ต้นแรกๆนี่ก็จะสิบปีละ
ครับ
สิบปี แต่แล้วก็ปลูกมาทุกปีไม่เคยเว้นต้นปีหนึ่งก็มีตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับ ตั้งแต่สิบปีถึงหนึ่งปีมีมีทุกระดับนะครับ ส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้น ทุกชนิดที่คิดว่าอยู่ในพื้นที่นี้แล้วก็ไม้ต่างประเทศด้วย
ครับ
ซากุระก็เอามาปลูกอย่างละต้นสองต้นตรงนี้
อืม ครับ
ผมก็เลยเอาพวกกล้วยพวกผลไม้ไม้ไม้ดอกไม้กินที่ที่กินลูกได้นะครับ
ครับ
พวกพริกมะพริกมะเขือพวกอะไรต่างๆตามชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
นะครับ ก็เอามาปลูกไว้นะครับ แล้วกล้วยนี่ก็ปลูกทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็มีมีมานะครับ
ครับ อืม ครับ แล้วก็หลังจากที่ทางอบต ท่านนายกอบตได้เชิญชวน แล้วก็ทางพัฒนาชุมชนเข้ามาดู
ครับ
นะครับ เชิญชวนเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัดสินใจนานไหมครับ กว่าจะเข้าร่วมโครงการนี้
ไม่นานครับไม่คือแทบจะไม่ไม่ไม่ได้ตัดสินใจยากเลย เพราะว่าคำว่าโคกหนองนามันมันก้องอยู่ในหูอยู่ตลอดนะครับ เคยได้ยินมาเคยไปดูมาไปดูร้านกาแฟกาแฟไปดูที่เขาทำรีสงรีสอร์ทสวยๆเราก็พยายามเอามาทำในอนาคตตรงนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์ต้นแบบเชิงการท่องเที่ยวด้วย
อืม ครับ อืมครับ
ก็จะพยายามทำสิ่งอำนวยความสะดวก หรืออาจจะมีร้านกาแฟในอนาคต อาจจะมีนวดแผนโบราณ แล้วก็
ครับ
ทำทุกอย่างในชีวิตประจำวันของของของคนที่ที่ที่จะใช้ได้ทุกระดับชั้นนะครับ
อืม ครับ คือคนในชุมชนหรือว่าต่างจังหวัดถ้ามาที่นี่
ครับ
อีกไม่นานจะเห็นความสมบูรณ์
ครับ
โคกหนองนาโมเดล แล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
สร้าง สร้างให้มีชีวิตมีรายได้ขึ้นมา
ครับ
ครับ ได้ไปอบรมเรียนรู้ที่ศูนย์ อ่า บ้านยางน้อย อ่า ใช่ไหมครับ ศูนย์บ้านยางน้อยด้วยไหมครับ
อ่า ผมไปอบรมที่ศูนย์พัฒนาชุมชนที่นครนายก
อ๋อ
เป็นศูนย์ของของไอ้กรมเลย
ครับ
ศูนย์ของกรมนะครับ ซึ่งไปอบรมอยู่ อ่าห้าคืนเอ้ยสี่วันห้าคืนนะครับ ก็ อยู่ตรงนั้นได้เรียนรู้ แบบขึ้นเยอะมากนะครับ จาก คิดว่าตัวเองมีความรู้อยู่แล้ว แต่ไปตรงนั้นน่ะได้เยอะมากนะครับ ซึ่งดูจาก แผนงานดูจากแผนงานและเป้าหมายแล้วนี่ เป็นทางรอดของประเทศไทย โครงการโคกหนองนาโมเดลนี่เพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนเราจะมีปัญหาน้ำท่วม ต่อจากน้ำท่วมก็น้ำแล้งนะครับ
ครับ
พื้นที่เก็บกักน้ำไม่ได้ ถ้าโครงการนี้เนี่ยสำเร็จนะครับ ปัญหานั้นแทบจะหมดไปจากประเทศไทย เพราะว่ามันจะมีแก้มลิงเกิดขึ้นเรื่อยๆ เกิดขึ้นทุกจุด ในพื้นที่ สิบห้า ไร่เนี่ย ฝนตกลงมาหนึ่งปีของจังหวัดอุบลเนี่ย ตามที่เขาออกแบบไว้จะรับน้ำฝนได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำ
อืม
อยู่นี่ประมาณ สี่หมื่น กว่าคิวไม่ไปไหนเลย
ครับ
จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ต้นไม้ แล้วประเทศไทยจะได้แก้มลิงเพิ่มขึ้นทุกปี และจะได้ต้นไม้ยืนต้น ที่เป็นป่าธรรมชาติเนี่ย ขึ้นทุกปี
ครับ
ถ้าเกิดโครงการนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพระราชดำรินะครับ ซึ่งรัชกาลที่เก้านะครับ ก็คือต่อยอดมาจากคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อจะให้เกิดพื้นที่ต้นแบบให้ประชาชนในพื้นที่ ได้มาเรียนรู้ ทางพัฒนาชุมชนก็เลยมาต่อยอด จาก
อืม
โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
มาต่อยอดเป็นโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่ง รัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านก็ทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำเป็นตัวอย่าง แต่ตอนนี้มันจะกระจายไปทั่วประเทศนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆในหนึ่งอำเภอ จะต้องมีหนึ่งแห่ง ซี แอล เอ็ม
ครับ
นะครับ ก็คือโครงการขนาดใหญ่นะครับ ก็ ถือว่าเป็นทางรอดของประเทศไทยครับผม
ครับ อืม แล้วที่คุณวราวุธเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนหน้านี้บอกว่าเรามี มีสระอยู่แล้วนะครับห้า
ครับ
ลูก
ครับ
นะครับ ทางโครงการจะเพิ่มมาอีก สี่ ลูก ซึ่งเป็นลูกที่เขาออกแบบมาให้สอดคล้องกับพื้นที่ของเราใช่ไหมครับ
ครับ คือ อ่าเขาจะมีแบบมาตรฐานนะครับ
ครับ
ตามโครงการ สิบห้า ไร่นี่เขาจะมีแบบมาตรฐานให้อยู่อ่าเจ็ดลูก
ครับ
นะครับ ปริมาณดินขุดประมาณ สองพันแปดร้อย คิว เอ้ยไอ้ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คิว
ครับ
นะครับ แต่ว่า บริบทแต่ละพื้นที่เนี่ยมันต่างกัน ในในโครงการเขาก็บอกไว้อยู่ว่า อ่า ให้ทำตามหลักภูมิสังคมของพื้นที่นะครับ ภูมิสังคมคืออะไรคำว่าภูมิก็คือภูมิศาสตร์ก็คือพื้นที่
ครับ
สังคมก็คือความต้องการ คือความต้องการของอ่าพัฒนาชุมชน ความต้องการของเจ้าของพื้นที่ ตัวนี้เราก็เลยมีสระเดิมอยู่แล้วห้าลูก
ครับ
แล้วสระที่พัฒนาชุมชนเขาออกแบบไว้เนี่ย อ่าถ้าถ้าจะทำเต็มรูปแบบก็คือต้องเจ็ดลูก ซึ่งมีรูปแบบที่ชัดเจนมีหลายรูปแบบ เราก็เลือกรูปแบบนั้นมาวางในพื้นที่
อืม
แต่จะได้ประมาณในพื้นที่ของผมนี่จะได้ประมาณสี่ลูกนะครับ
ครับ เพราะว่าบางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ขุดสระเพียงเท่านี้นะครับ น้ำจะอยู่ได้ตลอดปีไหม หลายๆคนไม่กล้าตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล
ครับ
นะครับ อันนี้เรารับรองได้เลยว่ามีน้ำตลอดปีสำหรับทางด้านการเกษตร แล้วก็น้ำที่เอามาใช้ต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ครับ คือ เขาคำนวณไว้แล้วนะครับ
อืม
ตามตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยอัตราการเหยของระเหยของน้ำนะครับ จะระเหยวันละหนึ่งเซน
อ๋อ ครับ
ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจะระเหยในหนึ่งปีนะครับ ถ้าไม่ไม่นับวันฝนตกนะ เขาคิดเต็มๆเลยว่า จะระเหยออกไปสามร้อยหกสิบห้าเซนก็คือสามเมตรหกสิบ
ครับ
แต่ตอนนี้เราขุดสระเจ็ดเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นยังเหลืออีกตั้งสามเมตรสี่เมตร
ครับ
น้ำยังเหลืออยู่ หลังจากที่ระเหยไปแล้วนะครับ
ครับ
รับรองว่า พอใช้แล้วก็ที่ผมผมขุดมายังไม่เคยมีน้ำหมดไปจากสระ
ครับ
เพราะว่าตามสภาพความเป็นจริงแล้วนี่ อ่า มันก็จะมี หน้าฝน หน้าแล้ง หน้าฝนนี่ประมาณสี่เดือน
ครับ
นะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ตุลา หลังจากนั้นก็จะเป็น หน้าแล้งอยู่อีกประมาณ ห้าหก เดือน นะครับ มันมันก็จะ
อืม
ครบพอดี
ครับ
ซึ่งซึ่งการคำนวณไว้ของของเขานี่พอครับ
อืมสามารถที่จะรองรับกันได้ปีต่อปี
พอแน่นอน ใช่ปีต่อปี
รับรองว่าไม่ขาดน้ำ
ครับ
นะครับ แล้วการที่คุณวราวุธได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนะครับ เราได้ฟังเมื่อสักครู่นี้คุณวราวุธเล่าให้ฟังว่านี่คือทางรอดของประเทศไทย
ครับ
นะครับ ทั้งเรื่องหน้าแล้งก็ไม่ต้องกลัว เรื่องของน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัว เพราะที่นี่คือจะเป็นแหล่งซึมซับน้ำ แล้วก็เป็นแหล่งที่จะ ใช้น้ำทำเพื่อการเกษตรในช่วงหน้าแล้งด้วย
ครับ
นะครับ สุดท้ายเราได้อะไรจากโครงการนี้ครับ
อ่าสิ่งที่ได้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ คือเราได้ทำ อ่า เป็นพื้นที่ต้นแบบ เพื่อให้ คนอื่นเนี่ยมาดูนะครับ การที่จะ ฝึกคน การที่จะ อ่า ทำให้คนเข้าใจง่ายที่สุดนี่ก็คือทำต้นแบบให้เขาดูนะครับ มันก็จะ เป็นตัวอย่างนะครับทางพัฒนาชุมชนนี้ก็จะหาคนมามาดูในพื้นที่เพื่อให้เกิดไอเดีย ในการที่จะไปสานต่อนะครับในส่วนตัวผมเองก็ถ้ามีโอกาสก็จะแนะนำว่า มัน มันเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ
ครับ
เป็นโครงการที่ดีที่สุดเลย ต่อให้เกิดโควิด สามเดือนห้าเดือนเราอยู่ในตรงนี้
อืม ครับ
เราไม่ไปไหนก็ยังได้
ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ครับ
ครับมีต้นไม้อยากได้ปลากินปลา
อืม ครับ
ครับ
พืชผักสวนครัว
พืชผักสวนครัว
มีหมด
อากาศด้วยครับ
ครับ
อากาศบริสุทธิ์ สิ่งที่ตามมาก็คือ ระบบนิเวศ
ครับ
ที่สมบูรณ์ และที่แน่ๆที่สุดคือเราได้ความสุขครับ
ครับผม อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ
ครับ
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจ เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ก้าวขยับขึ้นมาเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวราวุฒิ วงศ์มั่นนะครับ เกษตรกรในพื้นที่ของบ้านพลานบุญหมู่ สิบสาม ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีที่มาบอกเล่านะครับ ประสบการณ์ดีๆกับโคกหนองนาโมเดล ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
ยินดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล